สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองปรับแต่ง mouthpiece แซกโซโฟนดูนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าโม mouthpiece นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่มีประสบการณ์ในการโมหรือปรับแต่ง mouthpiece มาก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาลองไปดูพร้อมกันครับ ในวันนี้นะครับในสิ่งที่ผมต้องการจะทำนะครับ ก็คือแค่การเปิด facing นะครับให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จุดเริ่มต้นของผมที่อยากจะเปิด facing mouthpiece ให้มากขึ้นนะครับ คือผมเริ่มเล่นโซปราโนครับได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ทีเนี้ยตอนที่ผมซื้อโซปราโนมาเป็นโซปราโนมือ2ครับในกล่องนะครับก็จะมี mouthpiece เก่าของเจ้าของคนเก่าให้มาด้วยครับ คือ mouthpiece Yamaha 5C นะครับ ซึ่งพอเป็น mouthpiece Yamaha เบอร์ 5C ตัวนี้นะครับ tip opening ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1.25 มิลแค่นั้นเองครับ ซึ่งถือว่าเล็กมากนะครับ ลองไปดูรูปนะครับ ในขณะที่โดยปกติผมเป่าเทนเนอร์นะครับ ผมก็จะใช้ mouthpiece ที่เปิดกว้างประมาณเบอร์ 7 ครับตอนนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมลำบากในการเล่นนะครับ เวลาผมใช้ลิ้นอ่อนนะครับ ผมจะสามารถเป่าเสียงต่ำได้ยากไม่ง่ายครับ มันต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ แต่เสียงสูงเนี่ยจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมก็เลยขยับลิ้นให้แข็งขึ้นนะครับ ผมจากเบอร์ 2 เป็น2ครึ่งเป็นเบอร์ 3 นะครับ ผมก็จะพบว่าเสียงสูงผมสามารถออกเสียงได้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าเสียงต่ำครับผมกลับออกเสียงได้ยากขึ้นตามเบอร์ลิ้นที่ผมขึ้นเลยนะครับ คือโฟกัสของการเล่นเสียงต่ำเนี่ยมันเล็กมากมันแคบมากครับ มันทำให้เวลาเล่นเนี่ย เรียกว่าต้องโฟกัสเยอะเกินไปครับ มันแตกต่างจากการที่ผมใช้เมาส์ที่มีการเปิดมากกว่านี้นะครับผม อันนี้คือเป้าหมายของผมนะครับ ที่ผมอยากจะขยายปากของเมาส์นะครับให้กว้างขึ้นนะครับ และอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ คือผมต้องการจะแก้ไขความเรียบนะครับของในส่วนของ reed table นะครับ หรือในส่วนที่ลิ้นกับเมาส์สัมผัสกันนั่นเองครับ คือผมลองเอา mouthpiece ตัว 5C เนี่ยนะครับไปเช็คดูนะครับว่าหน้าสัมผัสนะครับของ reed table เขาเรียบดีหรือเปล่านะครับ ก็จะพบว่ามันไม่ได้เรียบซะทีเดียวครับ ก็คืออยากจะแก้ไขตรงในส่วนนี้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรูปนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆดูครับว่าไอ้หน้าสัมผัสของ reed table ที่มันไม่เรียบมันเป็นยังไงนะครับ
เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีช่องที่ไฟมันลอดผ่านอยู่ครับ ก็คือตรงนั้นนะครับเป็นส่วนที่หน้าสัมผัสนะครับของ reed table นะครับมันไม่เรียบเสมอกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองไปลงมือทำกันเลยครับ ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ และทำประมาณไหนนะครับ จากที่ผมไปดูนะครับก็คือตอนนี้นะครับที่โอวันนี่นะครับเขามีชุด kit นะครับสำหรับใครที่อยากแบบปรับแต่ง mouthpiece ด้วยตัวเองขายนะครับ แต่ราคาก็แรงอยู่เหมือนกันครับประมาณ 8,000 ได้นะครับ 7,500 8,000 นะครับผมก็พูดตรงๆว่ากับเมาส์ Yamaha 5C ครับตัวไม่กี่พันนะครับผมตัวไม่กี่ร้อยดีกว่านะครับผมก็คงจะซื้อชุดนั้นมาเพื่อปรับแต่งมันก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยลองหาอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงนะครับ ผมอย่างแรกเลยคือเราต้องมีตัววัดนะครับ ซึ่งตัววัดตัวเนี้ย ผมก็ซื้อไม้บรรทัดมานะครับ ง่ายๆเลยแค่ 10 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเป้าหมายนะครับ เราต้องการจะวัดนะครับ จากตรงนี้นะครับ เอามาทาบไว้นะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว feeling gauge นะครับ เพื่อนๆที่มันเป็นเหมือนแผ่น เหล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆตามช่องตรงนี้ครับว่า มันมีระยะเท่าไหร่นะครับผมคือเราจะสอดเข้าไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะสอดเข้าไปเพื่อวัดนะครับ ความโค้งนะครับ ความโค้งของ curve ของปากตรงนี้นะครับ ว่ามันเปิดในลักษณะประมาณไหนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว mouthpiece เราเป็นในลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆสมมตินะครับ ผมจากที่ผมดูนะครับ คือเขาจะใช้ไอตัว feeling gauge นะครับ วัดนะครับ ประมาณ 5 เบอร์ครับเพื่อนๆ5ถึง6เบอร์นะครับ แล้วแต่คนนะครับ สมมุติว่าวัดออกมาได้ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับเขาก็จะจดไว้ว่าความโค้งของ curve ตรงเนี้ยมันเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วการที่จะปรับไปในเบอร์อื่นๆนะครับผมไปดูอย่าง Mojo Mouthpiece นะครับก็มีการพอดกราฟขึ้นมาเลยครับว่าแบบ แต่ละเบอร์นะครับ แต่ละจุดแต่ละตำแหน่งนะครับ ควรจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้จริงๆแล้ว ทาง Teobani นะครับต้องบอกว่ามีขายนะครับ แต่ราคาแรงเลย อย่างเช่นในตัว Feeling Gauge ตัวเนี้ย Teobani ขายอยู่ประมาณ 3,000 ครับเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ผมซื้อจาก Shopee มา 40 กว่าบาทเองนะครับเพื่อนๆ หรือว่าตัวเกจวัดตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นไม้บรรทัดนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้ว ทาง Teobani ก็ขายอยู่ประมาณ 1,100มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาตัวเนี้ยมาวัดได้นะครับเพื่อนๆ แต่ที่เนี้ยไอ้เรื่องการวัดอ่ะไม่ใช่เรื่องยากในความรู้สึกผมนะ แต่ความรู้สึก ในการที่วัดแล้ว ปรับแต่งแล้ว และเท่าไหร่มันถึงจะพอดีกับเบอร์นะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะปรับจากเบอร์ 5 ใช่ไหมครับเมาส์ผมเบอร์ 5 ไปเป็นเบอร์ 6 นะครับ มันต้องเหลาต้องฝนไปเท่าไหร่ ผมว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่ ยากกว่าและต้องใช้ประสบการณ์นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ทำได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะทำแค่ประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เพื่อลองทดสอบดูว่ามันได้ผลลัพธ์ที่โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ผมลองไปดูหนังสือการโม mouthpiece ของ Teobani นะครับ เขาจะใช้ feeling gauge นะครับผม 5 เบอร์ประมาณนี้นะครับสำหรับ mouthpiece โซปราโนนะครับ ก็คือ 0.002 นะครับ 0.10 0.024 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่ง feeling gauge ที่ผมซื้อมาครับเพื่อนๆ มันไม่มี 0.002 นะครับ ผมก็ใช้ 0.0015 วัดแทนนะครับ ก็จะได้เบอร์ run ออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมไม่มีเบอร์ตัวใหญ่นะครับ 0.50 นะครับ ก็คือผมสามารถวัด curve ไปแค่ 4 เบอร์นะครับ ผมก็จะวัด 4 ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองฝนดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองมาวัดอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขมันเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหนนะครับ curve มันมีการเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ทีนี้มาฝนกันเลยครับเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 240 นะครับ เพื่อนๆ ก็หยาบประมาณหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยขัดอีกรอบหนึ่งด้วยเบอร์ 280 นะครับ ที่หยาบน้อยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ผมไปดูวิธีการฝนนะครับ คืออย่างแรกเลยเราหากระจกมาลองก่อนนะครับ ให้พื้นมันเรียบเนาะ แล้วเราก็ฝน ตวัดขึ้นนะครับ ลองมาดูครั้งแรกกันว่าจะ work ไหม ฝนแล้วตวัดขึ้น นะครับ อีกสักรอบหนึ่ง นะครับ โอ้ นะครับ เริ่มไป <laughs> เริ่มเห็นแล้วนะครับไป น่าจะได้อยู่นะ ไปอีกรอบนึงนะ อันนี้ mouthpiece มันถูกอ่ะ ผมก็กล้าที่จะฝนนะ แต่คนที่เขากล้าโม mouthpiece แพงๆนี่คือต้องมีประสบการณ์จริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฝึกดูนะ ผมคิดว่าศาสตร์นี้มันเป็นศาสตร์ที่ต้องฝึกเยอะประมาณหนึ่งเลยต้องมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ต้องละเอียดกับเรื่องตัวเลขประมาณหนึ่งนะครับผม อันนี้ด้วยความที่เมาส์มันถูกแล้วผมอยากลอง ผมก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีไหมนะครับ แต่ผมแค่อยากให้มันสามารถเล่นเสียงต่ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้มันเหมาะกับตัวผมมากขึ้นแค่นั้นเอง หรือจริงๆในเมืองไทยก็มีช่างนะครับ ที่สามารถทำเรื่องนี้ให้เราได้นะครับเพื่อนๆ การที่เราส่งไปหาช่างเลยอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่านะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงหน้าตรงนี้นะครับที่มันโดนฝนออกไป เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านเนี้ยเหมือนโดนฝน ตรงนี้เหมือนโดนฝน แต่ตรงกลางตรงนี้เหมือนไม่โดนฝนเห็นไหมครับ มันเหมือนแสงที่ผมเช็คเลยครับ คือผมเอาไฟส่องใช่ไหมครับ ตรงส่วนนี้มันจะนูนกว่าส่วนนี้ครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่โดนขูดออกไปก่อน นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเริ่มเห็นว่าส่วนที่โดนขูดนะครับของตรงหน้า table ครับ มันเริ่มกินเข้ามาถึงตรงส่วนนี้แล้วครับ ผมก็อยากให้ตรงนี้มันเรียบด้วย และตรงนี้เปิดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสองอย่าง นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับคือมันไม่ใช่แค่เราฝนตรงนี้แล้วมันจบงานนะครับ เพื่อนๆผมเห็นว่าบางทีพอเราเปิดมันมากๆครับ ในส่วนนี้เราก็ต้องมาแก้เหมือนกันนะครับ มาทำให้มันแบนขึ้นนะครับ curve ขึ้นนะครับผมด้วยเป็นอุปกรณ์คล้ายๆตะไบอะครับเพื่อนๆเอามาฝนนะครับผมเห็นช่างทำในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองกันดูครับเพื่อนๆผมเริ่มเหลามาระยะหนึ่งครับเพื่อนๆคือพอเปิดไปเยอะๆครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงส่วนนี้ มันบางลงครับเพื่อนๆคือเนื้อตรงนี้มันหายไปใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้มันก็จะหนาขึ้นครับเพื่อนๆเพราะว่าเราเหมือนเรายกขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องเก็บงานตรงนี้ใช่ไหมวันนี้ผมก็ทยอยเก็บงานตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันบานมากเห็นไหมมันจะแหลมทรงมันจะแปลกๆเราต้องเก็บด้านข้างตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้ต่อนะ เสร็จแล้วครับผม ผมโมออกมาหน้าตาได้ประมาณนี้ครับพยายามทำให้สวยที่สุดเลยนะแต่ทำได้เท่านี้เองนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมเปิดไปแล้วเนาะผมก็มานั่งเก็บงานตรงนี้ครับเก็บงานตรงนี้เพิ่มนะครับผมแล้วก็เก็บด้านข้างตรงนี้นะครับเพิ่มนะครับก็พยายามให้มันสวยที่สุดแล้วแต่ก็ได้แค่นี้เองอะครับมันเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าต้องมีฝีมือประมาณหนึ่งเลยครับแล้วก็ต้องใจเย็น ประมาณหนึ่งเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมลอง test แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเป่าง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งเสียงต่ำที่ผมรู้สึกว่ามันโฟกัสยากนะครับ กลายเป็นว่าโฟกัสง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เข้ากับผมมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ผมวัดออกมานะครับ ด้านขวาก็คือตัวเลขที่เปลี่ยนไปหลังจากที่โมนะครับเพื่อนๆในส่วนของ tip opening นะครับ ก็จะขยายขึ้นนะครับจาก 1.3 นะครับ เป็น 1.4 นะครับผม พอใส่ลิ้นแล้วก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ เปิดขึ้นกว่าเดิมแบบมองด้วยตาเปล่าก็รู้สึกได้ครับ
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่ามันต่างกันไหมนะครับ แต่ว่าความรู้สึกผมตอนเป่านะครับ ผมรู้สึกว่าผม control เสียงต่ำได้ง่ายขึ้นมากอย่างที่ต้องการเลยครับ ในขณะที่เสียงกลางแล้วก็เสียงสูงนะครับ ผมก็ยัง control ได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ แล้วจริงๆแล้วเสียงสูงรู้สึกว่า control ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ รู้สึกว่ามันกินลมน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยครับ พอผมปรับแต่งมันนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะทำได้ไม่สวยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่างานปรับแต่งนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นมืออาชีพทำครับมันมี detail ในหลาย ๆ ส่วนเยอะมากเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดจะทำให้ดีครับ มันก็ต้องใช้เวลาศึกษา แล้วก็ใช้เวลาแบบ ฝึกฝนนานประมาณนึงเลยครับไม่แพ้การซ้อมดนตรีเลยครับ และมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกนะครับก็คือเรื่องโทนเสียงนะครับผมรู้สึกว่าโทนเสียงของ แซกผมนะครับมันเปลี่ยนไปเลยครับ คือจากเดิมผมรู้สึกว่า sound ผมมันไม่ได้ bright ขนาดนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปปรับ ไปขูดอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆคือผมพยายามปรับให้มันได้รูป shape ที่มันสวยงามที่สุดนะครับผมแต่อาจจะทำได้ไม่สวยมากนะ แต่ว่า sound ออกมาครับเพื่อนๆผมรู้สึกเลยว่าโซปราโนผมมัน bright ขึ้นมากเลยครับผม ยังไงสิ่งที่ผมลองทำนะครับ มันเป็นครั้งแรกครับ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ แล้วก็งานออกมาไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานผมรู้สึกว่าผมพึงพอใจมากขึ้นกว่าเดิมครับผมยังไงก็หวังว่าประสบการณ์การลองทำของผมเนี่ยจะเป็นไอเดียนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนที่อยากจะเริ่มลองทำของตัวเองกันบ้างนะครับผมยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ